ขออนุญาตนะคะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็มาขึ้นแม่หมวยกันแล้ว
แม่หมูนะอ่ะมาหนูจิ๊กมา
อ่ะน้ำปลาลีอุ้ม
หนูจิ๊กมา ตามมา
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวไป
เหยียบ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 
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมวยเดี๋ยว
โอ้ยหมวยเดี๋ยวนะคะ
โอเค ไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่บนแม่หมวยแล้ว พี่จ้า ว้าว ว้าว สูงไหมลูก
โบกมือให้แม่วิ่งโบกมือให้แม่วิ่ง
สูง บ๊ายบายแม่วี่หน่อย นี่ <laughs> ไหนพี่เลนอยู่ตรงไหน
ทำไมเรานั่งแค่นี้
เดินเอาบ่
อ๋อเดินเอาเหรอคะเดิน
อ๋อ โอเคค่ะ ไป วันนี้เราอยู่กับ
แล้วก็หาว่ามีใครนั่งกับเรา
<laughs> สูงไหมลูก สูง
หมวยหมวยอยู่สูงเลยเนาะ
สูง
หมวยอยู่สูงบาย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 แม่วิ่งนะบายบายจุ๊บเลยสองจุ๊บเลยสองจุ๊บเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายแม่วี่หน่อยนี่ เดินใกล้ๆก็พอค่ะ ไม่ต้องไปไกล <laughs> โอ้ยกเยกไหม ตอนนี้เราอยู่สูงมาก นี่เท่าต้นไม้นี้เลย
เห็นไหมเราเราพี่แจงยังนั่งไหม
มันแต่มันมีอันนี้ด้วยนี่
ค่ะ
ใช่ ถ้าพี่แจงเขาโตมา
พี่แจงก็โตมาหนูค่อยนั่งเนาะ
โอเคไหม
ตอนนี้นั่งมวยมวยก่อนเนาะนั่งแม่หมวยก่อน เดี๋ยวค่อยนั่งพี่แจงให้พี่แจงโตกว่านี้ก่อน ดีไหมคะ ดีค่ะ
แจงไปสวนแล้ว ไปแล้ว
แจงกลัวฝนหรืออาปากลัวฝน
แดดออกแล้วนี้
พี่แจงกลัวฝนหรืออาปากลัวฝนเนี่ย
หนูกลัวฝนกับป๊าป๊า
หนูหนูกลัวฝน เหรออาปาก็กลัวหนูก็กลัวด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ โอ้
ใช่
อือ
ย ยกเยกยกเยก
วันนี้ขอขอนอนบ้านหนูได้ไหมคะ
ใช่
ได้ได้นะ
นี่บรรยากาศ แม่หมวยแม่หมวย
ยิ่งให้มาหนาออมมาพิคเนตบ่
ตรงนี้ก็ได้จ้า
อันนี้แหละ
ออมแค่นี้แหละ
ออมแค่นี้ก็กลับแล้ว
เอฟ ซี อยาก อยากเห็นบนภาพ ภาพบนหลังแม่หมวย สูงแม่หมวยสูง
สูงมากสูงมาก
ถ้าพี่ใจถูกอ่ะหนูหนูหนูดักนั่งพี่ใจได้ไหม
ได้ ถ้าพี่แจงสูงถ้าหนูถ้าหนูโตขึ้นน่ะ
อ๋ออยากนั่งพี่เจ
หนูก็นั่งพี่แจงได้ ดูตากล้องของเรา
แม่วิ่ง แม่วิ่งเต็มที่เลยแม่วิ่ง
<laughs> อืม
ว่าเขาบีว่ามา
<laughs> ทำท่าเหมือนจะตกแต่ไม่ตก
หลอกหลอกเราอีกแล้ว
แดดออกแล้ว น่าจะมากลางกลางคืน ค่ำ
ตอนตอนทุ่มอะนะตอนตอนตอนไลฟ์อะ
ๆนี่ค่ะ
แม่จ๋า
ตอนไลฟ์เย็น
มาวันนี้วันนี้มันจะมืดไหม
มืดสิคะลูก นี่บรรยากาศในศูนย์เรา วันนี้จริงๆเขาจะเดินไปฝั่งนู้นไกลๆหน่อย
แม่จ๋าบ้านไม่
แต่ว่าเราให้แม่หมวยเดินสั้นๆพอ อืม เฉียวไหมลูก พอแล้วค่ะ
แล้วค่ะ
เอาแค่นี้แค่นี้
พอแล้วแค่นี้พอแล้ว พอลูกหมู
ขอรูปหมูอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนค่ะ
มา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  มา
<laughs>
มา
มันย้อนแสงไหมคะพี่วี่ นี่ต้องตรงนี้ โอ้ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ หันหันหน้าไปฝั่งไหน
อ๋อชู ชูสองนิ้วแล้วลูกสาวคุณชูสองนิ้วแล้วค่ะ
ลูกสาวพร้อมถ่ายแล้ว
เดินด้วย
อาเบน
เฮ้ย เฮ้ยด้วย เฮ้ย
ยิ้มเลยลูก
เดินด้วยเฮ้ย
หันหน้าหาแดดเลย
ดู
ชูชูมั่งชูมั่ง
บนดู
พี่ชาย
ดูบน
<laughs>
บนดูบน ดู
เออ
บนดูบนดู
ไม่สูงไม่สูง
โอเค
บนดูไหน
ไม่สูงไม่สูง
ดู ดูบนดู
โอเคค่ะปะ
นะคะนี่
มามาโพนี่ยูนิคอร์น
ถูกใจไหมคะถูกใจไหมถูกใจ
บนดูบนดู
จิกกี้มาเลยจิกกี้มาเลย
ดูบน ดูบนดู
แม่จ๋าเราไม่ได้ตรงนั้นน่ะ
โอ้เดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายกันปะเดี๋ยวเราลงก่อน
เออ
ไม่ตรงไหนแม่
ก็ลงตรงตรงที่สูงสูงไงคะ
ลงลงที่เราขึ้นเมื่อกี้นี้แหละ ลงที่เราขึ้นเมื่อกี้นี้
ใช่
ขึ้นขึ้นตรงนั้นแล้วก็ไปลงตรงนั้นเราลงไม่ได้แล้วค่ะสูงมาก
แล้วเราจะกระโดดลง
โดดลงเลยคะ <laughs> เดี๋ยวจะโดดล่มลงเหรอต้องมีล่มก่อนนะถึงจะโดดลงได้
เออ อันจีน่า
อ่ะหมวยหมวยพอกันเลยกับลูกสาวคุณ
<laughs>
หนูไม่ได้กระโดดลง
เนาะเนาะไปลงตรงนู้นดีกว่าเนาะคะ
อ๋อ ลงตรงบันได
ถ้าคนรู้จักขึ้นก็แบบนี้เลยนี่ เรียกเลยเชิญ
<laughs> อ๋อ หมวยบอกคนกันเอง
อ๋อ อ๋อ
<laughs> คนกันเองก็จะเดินตรงไหนก็ได้
เรียกเรียกเชิญ
ตีมึนหน่อยคนกันเองใช่ป่ะแม่หมวย
เอาแม่ตรงนี้มันมีน้ำนะ
น้ำ
นี่มีสระน้ำสระบัว
ตรงนู้นน่ะสระ
ใสมาก
ใส่สระบัวสระบัว
มา
ใสมาก
นั่นคือ
โอ้โอ้
อืมอืมอืม
แล้วขึ้นตรงไหน
ลงตรง
นั่นแม่ตกปลาอยู่
อ้อม <laughs> อ้อมตรงนี้
ไม่ใช่แม่
ไม่ใช่คืออะไรคือสะเดาสะเดา
ฉันแบบ
แม่หมวยจะพาเราเข้าสะเดาหรือเปล่า
อือหือกล้อง
<laughs>
ป้า
แม่ลงก่อน
เฮ้ยยืดมือ
เดี๋ยวชิดชิดนะหมวยนะ
ปึ๊บ โอเค อ่ะพี่จิ๊กมา
นอนลงไปอ่า
อืม
อึ๊บ
เข้าใจได้เหรอตรงนี้ไป
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่หมวย อ่ามามาแล้ว
บ๊ายบายหมวยเลยบ๊ายบา
แม่ไม่
ย
โอ้
อ่าเดี๋ยวไปให้ข้างล่างเอาไปให้ข้างล่าง
เนี่ย จิ๊กซอว์ได้นั่งไม่มวยครั้งแรกนะเนี่ย
แล้วไปให้ที่สวนนี่เหรอ
ครั้งแรกเลยจิ๊กซอว์
ครั้งแรกเลยนะ
อาแม่ตรงนี้ไม่สูงมาก
อ่ะแม่ก็ครั้งแรกด้วยใช่ไหม
อ่ะแม่ครั้งสอง
ครั้งสองแล้วใช่ไหม
ครั้งสอง
หนูครั้งแรก
หนูครั้งแรกอ๋อหนูครั้งแรก
ครั้งแรกนั้น พี่แจ็คเป็นคนขี่
อ๋ออ๋อ
ครั้งแรกเนี่ยหนูกลัว
อืม
อ๋อไม่ใช่แจงอ๋อแจงไม่
นะ
สมัย
กลัวตกเลย
ไม่เดิน
สมัยจีบกัน
อ๋อทำไมจีบกัน ทำไมจีบกัน
จีบสาวพาสาวมาขี่ช้าง
พาสาวขี่ช้างเที่ยว พาสาวขี่ช้างเที่ยว
อันนี้นี่มาทางนี้ป่ะจิ๊กมา
นะ
อาแม่หนูไม่ให้อาแม่กระโดดลง
โอเคแม่ไม่ได้กระโดดลงเสร็จแล้วทุกคน
หมวยเหมือนจะไขว้พี่ตลอดเวลา ต้องจะไขว้ตลอดเวลาแล้วใช่ไหม้
เรียบร้อยแล ว วันนี้ก็มานั่งแม่หมวยแต่ว่านั่งสั้นๆนะคะ
หมวย
เอากล้องปวดนู่น
นี่รับทรัพย์จ้า
เก็บมา ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
คุณค่าก่อน เสียงด้วยคุณค่า
ขอบคุณค่ะ
เงียบเกล็บ เสียงเงียบ
<laughs>
ละสองเสียงเงียบ
ไม่มีเสียงตอบจากหมวย
ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่สวน
เดี๋ยวไปสวนต่อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปกินโต๊ะจีน ไปกิน